สวัสดีครับ ผู้บ่าวสันแฟนเพจเข้าสวนผักครับ สวนฟักแฟง ลูกอ่อนฮะ ดูมะแฟงโอ้ มาเก็บฟักแฟงอ่อนครับนี่ นี่ครับ แฟงอ่อนครับ นี่นะสองครับ สอง เดี๋ยวมาเก็บกันครับ สองหน่วยแล้วสองลูกครับ นี่ ครับ สามลูกครับ เนี่ยสามลูก เดี๋ยวมาเก็บกันครับ สามลูก สามลูกแล้ว สี่ลูกครับ สี่ลูก สี่ ห้าลูกครับ ห้าลูก เดี๋ยวมาเก็บครับ ห้าลูก หกลูกครับเนี่ย หกลูก เดี๋ยวไปเก็บกัน จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ